ท่านขงเบ้ ท่านขงเบ้ ปีใหม่นี้ข้าตั้งความหวังไว้ยิ่งใหญ่เลย ข้าจะรวยขึ้น 10 เท่า ฟิตหุ่น เลิกกินของมัน จะตื่นตี 5 ข้าจะ
หยุดก่อนท่าน ฟังข้าก่อน ไม่งั้นท่านจะตั้งหวังไว้ซะยิ่งใหญ่ แต่ลืมทำจริงแม้แต่วันเดียวอีกเหมือนเดิมนะ
อ้าว ข้าเคยเป็นแบบนั้นเหรอ
ปีที่แล้วท่านบอกจะหุ่นดี แต่ไปไปมามาหุ่นท่านดีแค่ตอนหลับฝันเท่านั้น
ฮะนั่นมันความลับส่วนบุคคลนะ
ความลับท่านใหญ่กว่าท้องฟ้าอีก จะลับได้ยังไง ท่านรู้ไหม ความหวังคือดอกไม้บนโต๊ะ แต่ความเพียรคือน้ำที่รดมันทุกวัน
ดอกไม้ที่ไม่รดน้ำก็เหี่ยว
ใช่ และชีวิตที่มีแต่หวัง แต่ไม่มีเพียรก็เหี่ยวเหมือนกัน
งั้นข้าต้องเพียรทุกวันเลยหรือ
ไม่ใช่ทุกวันอย่างเดียว ทุกลมหายใจ
ทุกลมหายใจ ถ้าข้าหายใจทีหนึ่งต้องกดดันทีหนึ่งเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นท่าน ไม่ใช่หายใจเท่ากับทำงาน แต่คือหายใจเท่ากับไม่ลืมเส้นทางต่างหาก คนส่วนมากตั้งความหวังแค่วันปีใหม่ แต่ตั้งความเพียรแค่3วันแรกเท่านั้น
โอ้ย โดนข้าเต็มๆ ข้าเคยฟิตแค่2 วันครึ่งด้วยซ้ำ
เพราะท่านคิดว่าหวังเท่ากับพลัง แต่จริงๆแล้วเพียรตั้งหากคือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ดูตัวอย่างง่ายๆ ถ้าท่านหวังจะรวย แต่ตื่นเที่ยงทุกวันท่านจะรวยได้ไง
ข้าเรียกว่า รวยความสุขของการนอนนะ
แล้วท่านบ่นว่าชีวิตไม่ดีขึ้น แต่ท่านไม่ดีขึ้นเลยสักอย่าง
โอ้ยท่านขงเบ้ ข้าถูกท่านด่าอย่างมีศิลปะอีกแล้ว
จำไว้ท่าน คนที่เปลี่ยนชีวิตได้ ไม่ใช่คนตั้งความหวังสูงส่ง แต่คือคนตั้งความเพียรเล็กๆทุกวัน
เพียรเล็กๆนี่คือยังไง
ตื่นเช้านิดเดียว เดินวันละนิด หักอกความขี้เกียจละนิด ค่อยๆเก็บทีละลมหายใจ ถ้าท่านเพียรแม้เพียง 1%ต่อวัน อีก1 ปีท่านจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
ข้าเข้าใจแล้วท่านขงเบ้ ปีใหม่ข้าจะไม่ตั้งความหวังอย่างเดียว แต่ข้าจะตั้งเพียรในทุกลมหายใจ และถ้าลมหายใจมันเหนื่อย ท่านช่วยเป่าพัดให้ข้าหน่อยนะ
ได้สิท่าน แต่พัดนี้ช่วยขุนใจไม่ได้ช่วยลดพุงนะ
เลื่อมใส เลื่อมใสยิ่งนัก ท่านปราชญ์ขงเบ้
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ ติดตามได้ที่ช่อง Fun Wisdom คำคมกวนฮาและสุภาษิตไทย แนะนำสติกเกอร์ไลน์จากแฟนบอลเพื่อแฟนบอล และสติกเกอร์น่ารักอื่นๆ ได้ที่ลิงก์คำอธิบายหน้าช่อง ต้องจัดแล้วอย่าพลาด